สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุข แล้วก็ครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปแรนดอมส่องจิตส่องใจของคนที่คิดร้ายๆกับคุณว่าตอนนี้เวลานี้สิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆต่อคุณเนี่ย เขากำลังคิดอะไรอยู่ เขากำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ เกี่ยวกับคุณหรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวกับใคร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยกัน กด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนกุม Pisces ราศีมีนธาตุน้ำ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Earth ธาตุดิน พฤษภกันมังกร Moon ราศีมีน ราศีกรกฎ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบหก สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่คิดร้ายๆกับคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาประสบพบเจอเรื่องราวอะไรอยู่ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร คนที่คิดร้ายๆกับคุณนะคะ อันนี้คือปัญหาของเขา ไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหาของเรานะทุกคน มาดูปัญหาของเขานะ เขาประสบพบเจอเรื่องราวอะไรอยู่ตอนนี้เวลานี้ สี่เหรียญ คนที่คิดร้ายๆนะคะ กับคุณ สี่เหรียญเป็นการที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานนะ หรือว่าบ้าน หรือว่า safe zone ของตัวเองที่เหมือนกับว่าคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะ เออ อยู่ในเฉพาะพื้นที่บริเวณเหมือน เหมือนกักบริเวณตัวเองอย่างนั้นเลยนะ <laughs> แล้วก็ไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานของคนที่สงบนิ่ง รักความสันโดษ อยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆนะคะ โดยใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานะ คุณงามความดีสิ่งดีงามนะ ควบคุมนะ พฤติกรรมการกระทำความคิดของเขาและ The Emperor เป็นพลังงานของลักษณะของผู้นำนะคะ หรือว่าคนที่เหมือนกับว่าเชื่อมั่นในตัวเองสูง นะแล้วก็เหมือนกับโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญ เขาเป็นคนที่เก่ง เขาเป็นคนที่ฉลาด เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็เดอะสตาร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ โดยที่แบบมีความสุขได้อะนะคะ เออ แม้จะเหมือนกับอยู่คนเดียว หรือว่าอาจจะอยู่กับครอบครัวที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจได้เนี่ยนะคะ เขาก็มีความสุขได้ นะคะ อยู่เงียบๆอยู่คนเดียว แต่นะเขาก็มีเรื่องราวปัญหาที่เขาต้องขบคิดนะคะ ต้องเครียด ต้องใช้ความคิด นะคะ แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ปัญหาตรงนั้นได้ พลังงาน The Emperor นะ แม้จะมีอำนาจในการตัดสินใจหรือว่ามีกำลังในเรื่องของการเงิน หรือว่าความคิด ต่างๆ แต่รู้สึกว่า The Emperor ต้องสงบเสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อย เพราะว่าขยายด้วย The Hermit เป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนสืบเหมือนส่อง หรือว่านะคะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองโดยที่แบบ เหมือนพยายามจะเก็บรวบรวมข้อมูล อะไรบางอย่างนะคะ ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะพยายาม ประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะ ให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ คือเขาโฟกัสในชีวิตของตัวเขาเอง เขาไม่ได้สนใจใครนะคะ ไม่ได้เหมือนกับว่าอยากจะไปเอ่อ แข่งขันกับใคร แต่เป็นการที่การที่อยู่กับตัวเขาเอง เพื่อที่จะพัฒนาตัวเขาเองนะ เพื่อไปสู่เป้าหมายในสิ่งที่เขาต้องการ นี่คือพลังงานของคนที่คิดร้ายอยากจะทำร้ายคุณ เหมือนตอนนี้คือเขาอาจจะเหมือนกับว่าคือไม่อยากจะยุ่งกับใคร ไม่อยากจะสุงสิงกับใครนะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ มีอยู่และต้องทำนะ ในสิ่งที่มันสำคัญในชีวิต นี่คือพลังงานของคนที่คิดร้ายๆนะกับคุณ นะ พลังงานยิ่งใหญ่นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า สิ่งที่อยู่ในใจนะคะของ คนที่คิดร้ายๆกับคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ เขามีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ เขามีเรื่องราวอะไรที่แบบ ต้องขบคิดนะ ปล่อยวางไม่ได้ เพราะว่า The Hangman คือเป็นปัญหาที่ปล่อยไม่ได้นะคะ แต่ต้องรอโอกาส รอเวลานะ ที่จะให้มันถึงเวลาก่อนอ่ะ มันถึงจะสะสาง มันถึงจะคลี่คลาย นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆกับคุณเรามาเจาะลึก เจาะใจของเขา เจาะปัญหาเรื่องราวชีวิตของเขานะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเราหรือเปล่า แต่ก็ต้องมาดูกันว่า สิ่งที่มันอยู่ในใจเนี่ย มันเกี่ยวกับเราไหม หรือว่ามันเป็นเรื่องของเขานะคะ คนที่คิดร้ายๆกับคุณ ห้าดาบ in reverse Knight of Swords พลังงานห้าดาบถ้ามันตั้งตรงแบบเนี้ย คือการที่เขา มีความมั่นใจในการได้รับชัยชนะความสำเร็จทุกอย่างเลย แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เขาทำอะไรก็แข่งกับคนอื่นไม่ได้ แข่งกับใครไม่ได้ แข่งกับคุณก็ไม่ได้ และ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ Knight of Swords หัวตั้งก็คือการพุ่งตรงไปข้างหน้า แต่ตอนนี้ เขา เหมือนกับ อาจจะไม่ได้ถอยหลัง แต่อาจจะเป็นการที่ยังไม่พร้อมกับการที่จะพุ่งตรงไปข้างหน้า และมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขานะคะ เออ นอกจากทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ชีวิตยังต้องเปลี่ยนแปลง คือ เป็นการที่เหมือนกับว่ามีเรื่องราว ถ้าที่มันมีผลกระทบต่อจิตใจของเขามากๆ เป็น The Lover เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นในเรื่องของความรัก คู่รัก คนที่เขารักมากๆ ตอนนี้เวลานี้เขาไม่มีกระจิตกระใจนะคะ ที่จะไปทำอะไรภารกิจการงานของเขาก็คือแบบ ไม่มีแรงอะนะคะ เรียกได้ว่าคนคนนี้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้มีผลกระทบ ต่อจิตใจของเขามากๆ จนทำให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะฉลาดแค่ไหนก็ตาม หรือว่าเขาจะเก่งแค่ไหนก็ตาม หรือว่าเขาจะมีเงินมีทองแค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ กลับมารักเขาเหมือนเดิมได้อารมณ์เนี้ย อารมณ์อกหัก นะคะ อารมณ์อกหักผิดหวัง จากความสัมพันธ์ นะคะ มีเงินก็ ซื้อผู้หญิงผู้ชายคนนี้กลับมาไม่ได้นะคะ หรือว่ามีความรู้ความสามารถก็ไม่สามารถทำให้คนคนนี้กลับมารักได้ เพราะว่า ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ที่เขา คิดถึง นะคะ มันคืออดีตในชีวิตของเขาไปแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่าคือตอนนี้ ไม่มีแรง นะคะ อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน อารมณ์นี้เลย หรือว่าคือมันเป็น The Lover เนี่ย อาจจะเป็นถ้าแบบว่าเขาโสด เขาไม่มีแฟนไม่มีภรรยา ไม่มีสามีเก่าอะไรเงี้ย น่าจะเป็นพลังงานของคนที่เขารักมากๆ แล้วรู้สึกเหมือนกับมีประเด็นกัน แล้วก็ไม่สามารถจะกลับมา คืนดีกันได้อารมณ์นี้นะคะ ก็เลยทำให้เขา หมดแรงอ่อนล้า นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆต่อคน ความชัดเจน ความชัดเจน ความเด็ดขาด ความที่เหมือนกับ อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ตอนนี้คิดไม่ออกบอกไม่ถูก มืดไปหมดนะคะ มันมีนะ มันมีทางออก มันมีโอกาสแต่เขาไม่รับนะคะ เหมือนมีคนหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาแต่เขาไม่เอา ประมาณเนี้ย มีคนเข้ามา มีคนมามอบความรักหรือว่ามาปลอบใจให้กับเขาแต่เขา มันไม่มีประโยชน์ เขา มองคนคนนั้น เขามองเห็น คนที่มาให้กำลังใจเขา กลายเป็นอะไรไม่รู้นะ กลายเป็นหมู กลายเป็นหมา กลายเป็นแมว นะคะ จนทำให้เขาเหมือนกับว่าคือเขามี มีโอกาสนะ มีช่องทาง มีคนมอบโอกาสให้กับเขา แต่เขาไม่รับนะ ไม่รับ แล้วก็ปฏิเสธด้วย นะคะ ไม่รับรักนะ ปฏิเสธไม่ไปต่อไม่เอา ไม่เอาไม่สนใจใคร ฉันจะเอาคนเนี้ยนะคะ เอาคนนี้คนเดียว ประมาณนี้เลย ก็เลยทำให้คนคนนี้ เหมือนกับว่าคือ แม้จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต แม้จะมีในเรื่องของการงานดีๆเข้ามาในชีวิต แม้จะมีโอกาสดีๆ หรือว่ามีคนมาให้กำลังใจนะ ก็ไม่ได้ทำให้ จิตใจเขาดีขึ้น นะคะ เหมือนมันอยู่ที่ความคิด มันอยู่ที่ทัศนคติของเขาอะ ที่เขาไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใครเลยแม้แต่นิดเดียว นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆกับคุณนะคะ มันขนาดที่แบบว่า ชีวิตของเขาอะนะคะ จากที่เคยมีความสุขมากๆ จากที่เคยประสบความสำเร็จ มากๆ จากที่เคย อ่า มีในเรื่องของการที่ ตัวเขาเองเนี่ย เป็นคนที่ มีน้ำจิตน้ำใจนะ เป็นคนที่เหมือนกับให้กำลังใจคนอื่นมาตลอดอะนะคะ อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ วันดีคืนดีเขาก็เจอวิบากกรรม นะคะ ทำให้ตัวของเขาเนี่ย ตอนที่แบบเหมือนคนอื่นเขาเจอปัญหา เจอความทุกข์ใจคนคนนี้คอยให้กำลังใจ คอยนะเป็นแรงผลักดันให้คนอื่น คอยพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น แต่พอเจอกับตัวเองเป็นไงอะ ไปไม่ได้ นะคะ ทั้งๆที่มีคนให้กำลังใจแต่มันเข้าไม่ถึงไง อารมณ์เนี้ย <laughs> ประมาณที่แบบว่า เออ มันน่าที่จะเป็น หลุมลึกพอตัวอยู่นะคะ แล้วมันคดเคี้ยวคดเคี้ยวนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะรับพลังงาน บวก หรือว่ากำลังใจจากคนใกล้ตัวญาติพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสังคมที่ให้กำลังใจเขา ก็ไม่สามารถทำให้เขาฟื้น นะคะ ฟื้นฟูสภาวะจิตใจ ขึ้นมาได้นะคะ เออ เก่ง เก่งแต่เวลาที่คนอื่นเขามีปัญหาเนี่ยนะ ทำเป็นฮีโร่ แต่พอเจอกับตัวเองนี่นะคะ ง่อยเปรียเสียขาไปเลยทีเดียว และ สิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆต่อคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ การกลับมา ถ้าคนคนนี้ เป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ อย่างเช่นภรรยาสามีเก่านะ คนรักเก่า เออ คนคนนี้ต้องการ ที่จะติดต่อหรือว่าสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็คิดว่า ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่า คุณได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว คุณไม่มีเยื่อใย คุณตัดเยื่อไม่เหลือใยอีกแล้วกับเขา เขาสัมผัสรับรู้นะคะ นี่คือคนรัก เอ่อ คนรักเก่า สามีเก่า แฟนเก่านะ เขาสัมผัสรับรู้ได้ว่าคุณเนี่ย ไปมีชีวิตที่ดีมีความสุขแล้ว คุณไม่อยากจะ ติดต่อนะคะ ไม่อยากจะกลับมาหาเขาอีกแล้วนะคะ จึงทำให้เขาแบบ เรียกว่า นะ ไม่มีกำลังใจ นะ ในการที่จะลุกขึ้นสู้ สิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆ กับคุณ เขาบอกว่า ตอนนี้เวลานี้เขา ไม่ใช่คนที่คุณ อยากจะสานสัมพันธ์ด้วยแล้วอะ คือเขาไม่ได้เหมาะสม เขาไม่ได้สมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้มีทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่คุณต้องการ นะ เหมือน เหมือนเมื่อครั้งอดีตอะ เออ เขาอยาก เขาอะเป็นคนที่คุณอยากสร้างครอบครัวด้วยมากมากๆนะ อยากจะเป็นภรรยา อยากจะเป็นสามีเลยแหละ แต่นะ เมื่อเขาทิ้งคุณไป แล้วเขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะคะ เออ เขาสร้างวิบากกรรมให้กับคุณ เขาสร้างเวรกรรม สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ สิ่งที่เขาได้เจอก็คือ ความล้มเหลวในชีวิตของเขา นะคะ ความฝันที่เขาอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ตอนนี้เขาไม่เหลือใคร แต่เขาก็คิดถึงคุณ เขาก็อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีก แต่คุณไม่อยู่แล้วไง สิบเหรียญคุณคว่ำแล้ว ฉันไม่เอาอะ ฉันอยู่คนเดียวนะ ฉันอยู่กับครอบครัวที่อยู่กับปัจจุบันเนี้ยนะคะ เป็นสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้คือแบบสัมผัสรับรู้ได้ว่า คุณไม่ได้ต้องการเขา นะคะ ตอนนี้เขาโดดเดี่ยวมาก ไม่เหลือใครเลย แม้แต่คนที่เขาเลือกสานสัมพันธ์ด้วย สิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆ อยากจะ กลับมาหาคุณค่ะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาก็คืออยากจะกลับมาหาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตาม เขาบอกว่า ไม่ว่าคุณเนี่ยจะไม่รักเขา ไม่สนใจใยดีเขา หรือแม้กระทั่งคุณจะยากดีมีจนยังไง นะ เขาไม่สนเลยฐานะการเงินการงานอะไรของคุณเนี่ยนะคะ เขาสนเพียงแค่ว่า ถ้าหากเขาติดต่อพูดคุยมาหาคุณแล้ว คุณ จะเป็นคนที่ รับรักเขาแล้วก็เลือกที่จะอยู่กับเขานะคะไม่ทอดทิ้งเขาไปไหนแต่ตอนนี้คือคนที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะคือเขาต่างหาก นะคะเป็นตัวเขาต่างหากที่ไม่เหลืออะไรเลยนะแม้แต่กระทั่ง แรงบันดาลใจ นะแม้แต่กระทั่งแรงที่จะแบบจะทักข้อความมาหาคุณก็ไม่เหลือ ความมั่นใจก็ไม่เหลือนะคะไม่ไม่มีความมั่นใจที่จะติดต่อมาหาคุณเลยด้วยซ้ำแต่คุณรวยในสายตาของเขานะแต่เขาไม่ได้แบบมีอย่างที่คุณคิดอะนะคะ และ สิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆ ตอนนี้เขาอะ เคย เขาบอกว่าเขาเคยมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คนอื่นอยากจะมี มีเงิน มีความสวยความหล่อ มีสาวๆหนุ่มๆรุมล้อมรุมจีบ อ่าเล่นตัว นะคะเป็นคนฉลาด เป็นคนดูรวยดูแบบเพอร์เฟกต์ดูหน้าที่การงานมั่นคง แต่ตอนนี้สิ่งที่เขามี นะคะคือสภาวะของจิตใจที่ห่อเหี่ยว แล้วก็รอคอยโอกาส รอคอยคนที่เหมือนกับว่าจะเข้ามาปลดปล่อย ให้ตัวของเขาเนี่ยได้หลุดพ้นจากความทุกข์รอครอบครัวรอความหวังรอความสำเร็จ นะคะรอการถูกปลดปล่อยอะนะคะแปดดาบเนี่ยเขากักขังนะนอกจากเป็นความคิด การกระทำของเขาเองแล้วยังเป็นการที่แบบเหมือนรอใครสักคนหนึ่งที่มาช่วยอ่าเรียกว่าหยอดน้ำชโลมที่จิตใจของเขาให้แบบฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเถอะอารมณ์เนี้ยแปดดาบเนี่ย คือทำเองไม่ได้ไง ต้องรอใครสักคนเนี่ยที่ที่เขาอยากจะเหมือนกับว่า อยากจะสานสัมพันธ์ด้วยนะคะเออ ประมาณคุณ <laughs> ก็ได้นะคะที่จะไปหยอดข้าวต้มให้กับเขาตอนนี้เวลานี้สิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆคิดร้ายๆกับคุณ สิบดาบ เขา เจอสภาวะ เรื่องราวหนักหนาสาหัสมากๆแบบสุดเลยอะนะสิบดาบคือเรื่องราวทุกข์ทรมานเจ็บปวดเสียใจปัญหาการงานปัญหาการเงินปัญหาความรัก นะเพื่อนสังคม นะคะก็เหมือนกับว่านายหนีไปหมดเลยเพื่อนสังคมเนี่ยคือ เหมือนกับอาจจะถูกคดโกงหรือว่าอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าอาจจะถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีต่อหน้าก็อาจจะพูดดีแต่ลับหลังสมน้ำหน้าก็มี นะคะทำให้ The Hangman ทำให้เขาเครียดนะดูสิ เพื่อนสังคมนะหักหลังเขาจนทำให้เขาเหมือนกับว่าเขาไม่มีหน้าที่จะไปขอความช่วยเหลือใครได้อีกไม่เหลือใครเลย ชีวิตไม่เหลือใครเลยแม้แต่คนในครอบครัว ญาติพ่อแม่พี่น้องก็ช่วยเหลือเขาไม่ได้ นะคะจนทำให้เขาตอนนี้เวลานี้เขารู้แล้วแหละว่า ชีวิตเขาไม่ได้มีอะไรเลยตั้งแต่แรก ไม่ได้มีคนที่จริงใจ ไม่ได้มีคนที่ซื่อสัตย์กับเขาเลยตั้งแต่แรก ทุกคนหวังผลประโยชน์จากเขาหมดเลย ทุกคนเนี่ยที่เข้าหาเขาเนี่ยหวังทุกสิ่งทุกอย่างจากเขานะคะ พอเขาไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกคนก็ไปหมดเลยนะคะ จึงทำให้เขาเห็นแล้วตอนนี้เวลานี้ว่าตั้งแต่แรกจนถึงวินาทีสุดท้ายตอนนี้ เขาไม่เคยมีใครอยู่เคียงข้างเขาเลย แม้แต่คนเดียวนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดว่าเขาไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีใครเลย ไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้เลย เขาตัวเปล่าเล่าเปลือยนะคะ พอเขาไม่มีเงิน เขาไม่มีหน้าที่การงาน เอ่อ เขาถูกสังคมรังเกียจ เขาถูกเพื่อนฝูงนินทาใส่ร้ายป้ายสี ครอบครัวแตกแยก เขาระหกระเหินเร่ร่อน เขาลำบากนะคะ ถึงเวลาที่เขาลำบากจริงๆ ไม่เหลือแม้แต่คนที่อยู่เคียงข้างเขา ไม่ว่าจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะ คือเขา เขามีตัวคนเดียวตั้งแต่แรกแล้ว แต่เพียงแค่เพราะว่าเขามีเงินมีงานเท่านั้นเอง ถึงมีคนห้อมล้อมเขา แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย แม้แต่คนที่เขาคาดหวังความสัมพันธ์ที่จะเป็นคู่รักคนรักไปตลอดชีวิตก็ไม่มี นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของคนที่คิดร้ายๆกับคุณนะคะ ฟังแล้วดูน่าสงสารหดหู่นะคะ เพราะว่า The Hangman แต่เขาก็ตื่นรู้นะคะ เหมือนเขาตื่นรู้สองดาบกลับหัว ตื่นรู้ในเรื่องของสภาวะของการที่ชัดเจนเลยนะคะ รู้เลยว่าตอนนี้ไม่ได้ลังเลแล้วไม่ได้สับสนแล้ว ไอ้สิ่งที่มันคิดไว้อยู่ในใจเนี่ย มันใช่แน่ๆนะคะ มันเป็นมาตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นความรู้สึกนี้นะคะ เหมือนเขารู้อะไรบางอย่าง รู้คำตอบนะคะ กับสิ่งที่เขาได้เจอสภาวะสิบดาบที่เขาได้เจอนั่นแหละ จึงทำให้เขาตื่นรู้แล้วว่า ตอนนี้เวลานี้กับช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เปรียบได้ว่าเขาไม่มีใครตั้งแต่แรก คนที่อยู่กับเขามาตลอดชีวิตนะคะ จนวินาทีสุดท้ายก็คือตัวเขาเอง ส่วนคนอื่นๆที่อยู่ในชีวิตของเขาแล้วเวลาที่เขาไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีเงิน ไม่มีงาน ไม่มีชื่อเสียงความสำเร็จ ก็คือบุคคลที่แบบไม่จริงใจกับเขา หวังแต่ผลประโยชน์จากเขานั่นเองนะคะ ฟังแล้วถ้าแบบเจอสภาพแบบนี้ทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนเขาหมดนะคะ ก็ไม่ต้องไปสมน้ำหน้าเขาแต่อย่างใด เพราะว่าก็มันขึ้นอยู่กับวิบากกรรม หรือว่าการกระทำของคนคนนั้นที่แบบตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย เขาประพฤติตัวยังไงกับคนที่รักเขานะคะ แล้วเขาประพฤติตัวยังไงกับคนที่แบบเอ่อสวมหน้ากากใส่เขา หวังผลประโยชน์จากเขา สิ่งที่เขาได้รับก็คือความไม่จริงใจ และความไม่ซื่อสัตย์นั่นเอง กด subscribe ไลค์แชร์ รับพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ